เอาถุงไม้แม่
น้องๆไปข้างในหน่อยตอนนี้น้องพลอยก็จัดเต็มใน เอฟ ซี นะน้องเพชรน้องเพชรนะครับ
เพชรเพชรพลอย
เพชรเพชรพลอยน้องสามพอ แต่คนที่กินก่อนเพื่อนเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรอก ผมรู้อยู่
แม่แอมแอม
ทำเป็นใส่เสื้อสีชมพูแถวนี้อีก
สวัสดีค่ะ
ดูมือตัวเองนะรักหรือเปล่าเนี่ย
เปล่ามากเลย
เอ่อน้องน้องเพชรก็เอา
น้องแพทหอม
เอามะม่วงดองนะมาจัดให้ทีมงานเรานะครับ ผมก็ขอบใจนะครับ โอ้โห เสียงเออเสียงเออมองเห็นมองเห็นถึงลำลำไส้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ม่วงนี่นะเอ้ยหมอม่วงกินเลย
น้องเพชรบอกว่าจะเอาน้ำจิ้มน้ำหรือน้ำจิ้มแห้ง ผมบอกว่าแห้งดีกว่านะครับผม นะเห็นไหมสองแล้ว
ใช่
สองแล้ว
กินเปล่าเอิร์ธ กินเลย เดี๋ยวน้องไปหามีด
ดูจิ้มก่อน นี่ใส่ใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตป่ะเนี่ย
วันนั้นพี่บ่าวบอกว่าแจ่วขี้มูกน้องก็เลยสั่งแจ่วผงมา
เนี่ยใส่ผงรสป่ะ
โจ้นะไม่องก็โจ้อีกอ่ะ
เออเอาเยอะๆผงรสอ่ะ
เอองวยโจ้หัวล้านเลยนะ
เออเอาเอาซอยซอยซอยอย่าอย่าพูดมากซอยไป
ไม่พี่เดีย
ไม่ต้องออกเปลือกนะเปลือกไม่ต้องออกฟันเลย
กินทั้งเปลือก
เออเออทำระวังมือระวังมือระวังมือเออ
ระวังมือดี
เออไม่ไม่ไม่เอามือนะมือมันไม่ได้เปรี้ยวนะเค็ม
โอ้สวยว่าดูนั่งเกี้ยจะรู้
เออพูดมากไม่ต้องกินบอกว่าเอาแต่แล้ว เอฟ ซี ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวยังไม่ได้กิน
มึงจะยกอันนี้มาที่อื่นไหน
เฮ้ยอย่าดิ
บ้าเกียมเอ็ม
ครับผมไปเดี๋ยวรอให้น้องซอยเสร็จก่อนเดี๋ยวเข้ามาให้น้องปอนรับประทานก่อน
มากันเนี่ยเป๊
นั่งเฝ้าแล้ว
มาก่อนน่าจะไม่ทันพี่บ่าวอ่ะ
ตอนนี้อยู่อยู่ไหนแล้วครับผม
มามา
นะครับผม เอฟ ซี
กดยานช่วยกัน
อีกกี้ก็ตัดกระเบื้องนะ เอฟ ซี นะก็
ขี่ไปเรื่อยๆอีกครับตามเสาไฟไปเรื่อยๆครับผม
เอาหายแล้ว เอาไปไหน ทำอะไร
ตามเสาไฟไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเจอกกมะขาม
คิด คิดอะไร
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้
อีกกี้ไปขี่มอเตอร์ไซค์เหรอโอ้ยไปไหนเออนะ
ไปโหลดคลิป
นะครับ ผมชอบมากตัวนี้ เอฟ ซี ชอบมากเลย นี่ แต่กลางคืนมาเป็นแบบนี้คนเดียวตายแล้ววิ่งหนีไม่ทันนั่นนี่
ตัดทีนี้ชีวิตดับ
เออ ใช่ไหมเออเออเนาะ
อย่างนะ
เดี๋ยว
ไม่มันจะไปไม่ปิดที่
ในปีก็ให้ให้ไปเถอะผมแบ่งๆผมมีคนแบบเจตนาขนาดนั้น แบ่งมาผมอะ
ไม่ติดไม่
เดี๋ยวว่าผมอะเดี๋ยวว่า
ไปหาหมอ
เดี๋ยว มันสองครึ่งไง มันก็เขาก็ต้องให้เจ้าของมันเยอะกว่าแล้วคลื่นอะ <laughs> คือบอกว่าไปกินเอเอากินดิ
อะไร
เห็ดอะ
เห็ดอะไร
เห็ดเรือ <laughs> เห็ดเห็ดหลวงพ่อนะ ไป
จะไปกินเลยเจ้าน่ะเห็ดอายาคูนะเขาไม่กินหรอก
ใครปักเห็ดยังพอ
มาตามเดินที่มาหา
เออ นะครับผม
เขาเรียกเห็ดก้ามปูไม่ได้เรียกเห็ดอายาคูยาพา
โนไฮยะ ผมว่าแล้วคนคนคนที่สั่งไม่ได้กินคนกินที่สั่งก่อน
เป็นไงอ่ะ
อะไรเปล่า
ดีกว่าไม้ที่ปากน้องบอก
อะไรเปล่า น้องปอกินยัง
ไม่เปรี้ยว ยัง
เอากินก่อนก่อนเลยกินก่อนเลย
เขายังทำไม่เสร็จ
เดี๋ยวโอ้แล้วเราเสร็จก่อนใช่ไหม
ใช
อ่ะกิน่กินจะได้ โตๆกัน
อ๋อ
อืมอืม
เอาชิมก่อนเลยชิมก่อนเลย
เออเป็นพี่ใหญ่อย่างเงี้ยต้องชิมก่อน
เห็นผู้อาวุโสกินก็ดีใจแล้วล่ะ
ไม่ใช่พี่ใหญ่ว่าพี่ใหญ่โอโซเลยเหรอ
ไม่หรอก
พูดจาหยาบคาย
ไม่มีพี่ยมพี่ใหญ่แล้ว
เข้าห้องน้ำต้องต่อคิวนะเนี่ย
อือหือ
เออ แต่พี่ขอคิวแรกก็แล้วกัน
อือหือ อือหือ อือหือ
อ่ะมาโอเคฟังมา
อือหือ
ไปไป
อ่าโอเค ฟ้าฟ้าฟ้าสางเลย ฟ้าสางที่บ้านอีกุด
ฟ้าสางที่นางรอง
โอ้โหเจอคำเดียวไปเมื่อย งานนี้ไม่ขี้แตกก็ขี้ไหลแล้ววะ เออดีมาก thank you ครับรอครับสวัสดีครับ